ฉันไม่เคยคิดเลยว่าค่ำคืนธรรมดาธรรมดาคืนหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงมุมมองชีวิตของฉันไปตลอดกาล สวัสดีค่ะชื่อว่า น้ำฝน ฉันอายุ 35 ปีอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆ ริมแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายบ้านของฉันไม่ใหญ่โตนักแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเสียงหัวเราะของคนในครอบครัววันที่ฉันจะเล่าให้ฟังนี้เป็นวันที่ฉันจำได้แม่นยำเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง วันนั้นเป็นวันที่เหน็ดเหนื่อยทั้งร่างกายและจิตใจฉันเพิ่งจัดงานเลี้ยงเล็กๆที่บ้านมีญาติพี่น้องและเพื่อนสนิทมารวมตัวกันเพื่อฉลองความสำเร็จเล็กๆของลูกชายฉัน ธันวา ซึ่งเพิ่งสอบผ่านการรับราชการได้สำเร็จบ้านเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะกลิ่นหอมของข้าวเหนียวไก่ทอดและสมุนไพรอบอวลอยู่ในอากาศ ธันวาในงานนั้นเป็นเหมือนเดิมคือเงียบๆไม่ชอบพูดมากนัก เดินผ่านฝูงชนด้วยรอยยิ้มบางๆที่ไม่ค่อยเปิดเผยแต่ฉันสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างในแววตาของเขาแตกต่างออกไปจากทุกครั้งที่ผ่านมาเราสบตากันหลายครั้งในคืนนั้นโดยที่ฉันไม่รู้เลยว่าเขากำลังเตรียมพร้อมจะพูดบางอย่างที่สำคัญมาก เมื่อเวลาผ่านไปแขกเริ่มทยอยกลับกันเรื่อยๆฉันยืนอยู่หน้าประตูบ้านรับส่งคำขอบคุณและรอยยิ้มท่ามกลางลมหนาวที่พัดเข้ามาเรื่อยๆจนในที่สุดประตูหน้าปิดลงหลังแขกคนสุดท้ายเงียบสงัดเข้ามาแทนที่เสียงพูดคุย ธันวายืนพิงซุ้มประตูที่เชื่อมต่อระหว่างห้องนั่งเล่นกับทางเดินมือสอดอยู่ในกระเป๋ากางเกงเขายังคงมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่ฉันไม่เคยลืมได้เลย แม่ดูเหนื่อยมากเลยนะเขาพูดเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ฉันหัวเราะเบาๆพลางกวาดมือปัดผมที่หลุดจากหน้าผากออกลองเป็นแม่จัดเลี้ยง10 คนดูสิแล้วจะรู้ว่ามันเหนื่อยแค่ไหน แต่เขาไม่ได้ยิ้มตอบกลับมาเหมือนทุกครั้งแทนที่นั้นเขาก้าวเข้ามาใกล้ฉันทีละก้าวสายตายังจับจ้องที่ฉันเหมือนกำลังเลือกคำพูดอย่างถี่ถ้วน แสงไฟจากห้องครัวสาดส่องลงมาทำให้เงาของเขาดูอบอุ่นและฉันรู้สึกถึงความเงียบสงบที่แผ่ซ่านในอากาศทั้งที่เตาอบยังคงปล่อยความร้อนอยู่เบาๆและเสียงโลหะเย็นตัวลงอย่างช้าๆทำให้ฉันอยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อไม่ให้อึดอัด แม่ผมอยากพูดกับแม่มานานแล้วแต่ไม่อยากพูดต่อหน้าคนอื่นเขาเริ่มด้วยน้ำเสียงหนักแน่นอย่างที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน ในหัวฉันพุ่งขึ้นมาทันทีหลายความคิดเขามีเรื่องเดือดร้อนใช่ไหมจะไปไหนไกลๆหรือเปล่าท้องฉันบีบรัดด้วยความกังวล เขาก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นอีกให้ฉันมีโอกาสที่จะหยุดเขาหากต้องการแต่เขาก็ยังไม่ละสายตาจากฉัน ช่วงนี้ผมคิดเยอะมากเกี่ยวกับเราเขาพูดช้าๆผมรู้ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาแม่ทำเพื่อผมมากมายแต่ผมไม่เคยได้บอกแม่เลยจริงๆฉันกระพริบตาอย่างประหลาดใจธันวาแม่ก็รู้ว่าผมขอบคุณแม่เสมอนะ เขาแก้ไขเสียงนุ่มนวลไม่ใช่แค่คำพูดที่ต้องพูดเพราะมันสมควรจะเป็นแต่สิ่งที่ผมรู้สึกตอนนี้มันต่างออกไป น้ำเสียงของเขาลึกซึ้งและอ่อนโยนจนทำให้บรรยากาศภายในห้องอบอุ่นขึ้น ฉันพยายามตั้งสมาธิอยู่กับการหายใจและจ้องมองแสงสีทองที่สะท้อนบนปลายผมเขาฉันยังไม่แน่ใจว่าเขาจะพูดอะไรต่อแต่รู้ว่ามันสำคัญมากสำหรับค่ำคืนนี้ ผมเห็นแม่ในสายตาของทุกคนในวันนี้เขากล่าวแม่เข้มแข็งมากทนทุกข์ทรมานมาเยอะแต่ยังยิ้มได้เสมอผมไม่เคยบอกแม่เลยว่ามันมีความหมายกับผมมากแค่ไหน น้ำตาฉันแทบจะไหลออกมาเขาพูดถึงไม่ใช่แค่เรื่องงานเลี้ยงแต่เป็นปีทั้งปีที่เราใช้ชีวิตร่วมกันคืนที่ฉันนั่งเฝ้าเขาเวลาป่วยและทุกครั้งที่ฉันยอมเสียสละโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แม่ภูมิใจในตัวธันวามากนะฉันพูดเสียงแผ่วเบา เขายิ้มให้ฉันอย่างจริงใจยิ้มที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนมันลึกซึ้งจนเหมือนทำให้ระยะเวลาระหว่างเราสั้นลงเหลือแค่สองคนที่ยืนอยู่ในครัวอบอุ่นนี้ เขายื่นมือออกมาอย่างมั่นใจและค่อยๆจับมือฉันมือของเขาอบอุ่นและแข็งแรง ฉันรู้สึกใจเต้นแรงไม่ใช่เพราะความประหลาดใจแต่เพราะความตั้งใจที่ซ่อนอยู่ในสัมผัสนั้น สายตาของเขามองตรงเข้ามาในดวงตาฉันไม่ใช่เพื่อขออนุญาตแต่เพื่อความเข้าใจ เรายืนอยู่อย่างนั้นนานเหมือนเวลาหยุดเดินไฟในห้องส่องแสงนุ่มนวลพวกจานชามที่เต็มไปด้วยเศษอาหารก็ยังคงรอการเก็บเข้าที่ ในตอนนั้นมีเพียงเสียงลมหายใจและคำสัญญาเงียบๆว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตเราสองคน และลึกๆในใจฉันรู้ว่าเราเพิ่งก้าวเข้าสู่บทใหม่ของชีวิตร่วมกันอย่างแท้จริง วันนั้นในห้องครัวที่แสงไฟอ่อนโยนยังคงสาดส่องลงมาฉันและธันวายังนั่งอยู่ตรงข้ามกันที่โต๊ะไม้ตัวเก่ากลิ่นชาอุ่นๆลอยอบอวลในอากาศเสียงเครื่องครัวและเสียงรถยนต์ผ่านไปมาเบาๆจากถนนด้านนอกทุกอย่างดูเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง ฉันเริ่มต้นด้วยการถามเขาว่าจะพูดอะไรต่อแต่ธันวายังหายใจหนักและพูดไม่ออกฉันเห็นมือใหญ่ของเขาจับแก้วชาแน่นเหมือนกำลังรวบรวมความกล้าอยู่ แม่ครับเขาพูดในที่สุดน้ำเสียงสั่นเล็กน้อยผมไปพบจิตแพทย์มาสักพักแล้วนะครับจริงๆก็ประมาณ6 เดือนแล้วผมไม่กล้าบอกแม่เพราะกลัวแม่จะเป็นห่วงจนกว่าผมจะมั่นใจว่าผมพูดถูก คำพูดนั้นทำให้หัวใจฉันหายวาบฉันรู้สึกทั้งตกใจและโล่งใจในเวลาเดียวกันตกใจที่ธันวาต้องเผชิญอะไรบางอย่างที่เขาไม่เคยบอกฉันและโล่งใจที่เขากล้าเปิดใจ น้ำฝนเขาพูดต่อผมรู้สึกว่าชีวิตบางครั้งมันหนักเกินไปสำหรับผมผมรู้สึกโดดเดี่ยวแม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางคนมากมายผมคิดว่าการมาพบจิตแพทย์ช่วยให้ผมเข้าใจตัวเองมากขึ้น ฉันเงียบไปครู่หนึ่งพยายามกลั้นน้ำตาไว้ไม่ให้ไหลออกมาธันวาแม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะที่กล้าพูดและหาความช่วยเหลือแบบนี้ เขาพยักหน้าช้าๆผมรู้ว่าผมไม่ใช่คนเดียวที่ต้องผ่านเรื่องยากแต่ผมเคยซ่อนมันไว้เพราะคิดว่าต้องเข้มแข็งไม่อยากให้แม่เป็นห่วง ฉันนึกถึงช่วงเวลาที่เขาป่วยหนักตอนเด็กฉันนั่งเฝ้าเขายามค่ำคืนความทรงจำเหล่านั้นกลับมาอย่างชัดเจนน้ำตาคลอเบ้าแต่ฉันก็ยิ้มอย่างอบอุ่นธันวาแม่ก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะแต่ไม่อยากให้ลูกรู้ว่าไม่ต้องเข้มแข็งคนเดียว เขาหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกจากกระเป๋าใบกระดาษเก่าๆที่ขอบยับย่นและมีรอยพับหลายรอบ นี่คือจดหมายที่แม่ของแม่เขียนให้แม่ตอนที่แม่เป็นแม่คนใหม่เขาวางมันลงบนโต๊ะอย่างระมัดระวัง ฉันรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้นเมื่อได้เห็นตัวอักษรที่คุ้นเคยเป็นอย่างดีลายมือของยายคำพูดในจดหมายนี้ทำให้ผมเข้มแข็งในวันที่รู้สึกอ่อนแอ ฉันหยิบจดหมายขึ้นมาพลิกอ่านด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยเสียงในใจของยายเหมือนกระซิบอยู่ข้างหู ความรักไม่ใช่แค่ความรู้สึกแต่มันคือการดูแลเอาใจใส่เหมือนกับการดูแลสวนดอกไม้บางครั้งต้องตัดแต่งและดูแลอย่างอดทนและเมื่อความเงียบเข้ามา ความจริงที่เราถือไว้ในใจจะเรียกร้องให้เราเผชิญหน้าอย่ากลัวที่จะมองมันตรงๆฉันเงยหน้าขึ้นมองธันวาน้ำตาไหลรินลงมาที่แก้มอย่างไม่รู้ตัว ธันวาขอบคุณที่นำความทรงจำนี้กลับมาให้แม่ฉันพูดเสียงสั่น เขายิ้มบางๆผมอยากให้แม่รู้ว่าผมไม่ได้มาเพื่อขอให้แม่แก้ไขอะไรผมแค่อยากจะบอกสิ่งที่ผมเก็บไว้ในใจมานาน เสียงหัวใจของฉันเต้นแรงกว่าที่เคยเป็นมาฉันรู้สึกถึงความใกล้ชิดที่ลึกซึ้งขึ้นระหว่างแม่กับลูกที่ไม่เพียงแค่สายเลือดแต่เป็นความเข้าใจและการยอมรับในกันและกัน ในคืนนั้นเราไม่ได้พูดแค่เรื่องความเหนื่อยล้าหรือปัญหาที่ผ่านมาแต่เรากำลังเริ่มต้นบทสนทนาที่แท้จริงบทสนทนาแห่งความรักความหวังและการสร้างอนาคตร่วมกัน ความเงียบที่เคยเป็นกำแพงกลายเป็นสะพานที่เชื่อมเราสองคนเข้าด้วยกันอย่างไม่รู้ตัวและฉันก็รู้แล้วว่านี่คือจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรา หลังจากที่ธันวาเปิดใจบอกเรื่องที่เขาไปพบจิตแพทย์และโชว์จดหมายจากยายให้ฉันดูความรู้สึกในใจฉันเริ่มคลี่คลายลงบ้างแม้จะยังคงมีความกังวลแฝงอยู่แต่ก็เต็มไปด้วยความหวังและความเข้าใจมากขึ้น คืนวันนั้นเรานั่งอยู่ที่โต๊ะครัวด้วยกันอีกครั้งฉันชงชาร้อนๆให้เขามือของเราสองคนนั้นยังคงสัมผัสกันเบาๆอย่างไม่อยากปล่อยให้ความรู้สึกนี้เลือนหายไปง่ายๆแม่ผมคิดมานานแล้วว่าอยากจะกลับบ้านธันวาพูดอย่างช้าๆแต่หนักแน่นไม่ใช่แค่กลับมาหาแม่เฉยๆแต่ผมอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ด้วยกัน ฉันทำหน้าแปลกใจเล็กน้อยแต่ก็เต็มไปด้วยความอยากรู้เริ่มต้นอะไรใหม่เหรอน้องธันวาหมายถึงอะไรคะ เขาหันมามองฉันด้วยดวงตาที่จริงจังผมอยากให้เราสร้างอะไรขึ้นมาด้วยกันที่นี่ที่บ้านเราที่เมืองหนองคายนี้ผมอยากทำให้มันเป็นที่ที่คนอื่นๆก็อยากมาร่วมด้วย ความคิดนั้นทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้นและประหลาดใจไปพร้อมๆกันเช่นอะไรเหรอคะ ผมอยากเปิดคลับเล็กๆสำหรับจัดงานเลี้ยงอาหารเย็นในคืนวันพุธธันวาเริ่มเล่าอย่างมีชีวิตชีวาที่ที่ผู้คนในชุมชนจะมารวมตัวกันปรุงอาหารอบอุ่นหัวใจและแบ่งปันเรื่องราวชีวิตในแต่ละสัปดาห์ ฉันนึกถึงเรื่องราวเล็กๆที่เคยเกิดขึ้นเมื่อตอนเขาเอาขนมเค้กมะนาวไปงานกุศลในหมู่บ้านทุกคนพูดถึงกันยกใหญ่และยืดเวลาร่วมกันนานกว่าที่คิด ใช่ค่ะฉันจำได้ดีเลยว่าคนชอบเค้กมะนาวของธันวามากแค่ไหนฉันหัวเราะและเสียงเพลงที่ธันวาเปิดให้ก็ทำให้บรรยากาศอบอุ่นมาก เขายิ้มกว้างขึ้นนั่นแหละค่ะผมอยากให้มันเป็นแบบนั้นจริงๆที่ที่คนรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ฉันรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะนี่ไม่ใช่แค่ความคิดธรรมดาแต่มันคือความหวังและความฝันที่เขาอยากสร้างขึ้นจริงๆ ธันวาเราจะเรียกที่นี่ว่าอะไรดี ฉันถามขณะที่ร่างกายเริ่มรู้สึกอบอุ่นจากชา เขานิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลผมคิดถึงยายข้าที่นั่งเก่าๆของยายที่หน้าบ้านที่มีขั้นบันไดปูนเล็กๆผมอยากตั้งชื่อว่าบันไดหลิวเพราะมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ฉันยิ้มกว้างรู้สึกเหมือนชื่อที่ว่านี้เป็นเหมือนบ้านจริงๆสำหรับความฝันของเราบันไดหลิวชื่อนี้ดีมากค่ะมันอบอุ่นและมีความหมายลึกซึ้ง เรานั่งวางแผนกันอย่างละเอียดถึงสิ่งที่จะต้องทำตั้งแต่การหาสถานที่เล็กๆในเมืองการจัดเตรียมอาหารไปจนถึงการชักชวนเพื่อนบ้านและคนในชุมชนให้มาร่วมกัน ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราสองแม่ลูกกำลังสร้างโลกใบใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง และในคืนนั้นฉันรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งไม่ใช่แค่แม่ลูกแต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่มีเป้าหมายเดียวกัน แต่ในขณะที่แผนการกำลังคืบหน้าฉันก็ยังไม่รู้ว่าชีวิตของเราจะถูกทดสอบด้วยเหตุการณ์อะไรในอนาคตบันไดหลิวจะกลายเป็นที่ปลอดภัยหรือจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ท้าทายเรามากขึ้นกว่านี้ ความสงสัยเหล่านี้ทำให้ฉันไม่อาจหลับตาลงในคืนนั้นเพราะในใจฉันเต็มไปด้วยคำถามและความหวังที่ผสมผสานกันอย่างประหลาด ค่ำคืนเงียบสงัดในบ้านหลังเล็กที่หนองคายฉันกับธันวานั่งวางแผนรายละเอียดของบันไดหลิวอย่างตั้งใจโต๊ะไม้เก่าที่เคยเต็มไปด้วยจานชามวางขนมและแก้วกาแฟได้กลายเป็นสนามรบแห่งความฝันที่เราใช้สร้างอนาคตร่วมกัน ธันวาวางแผนการทำเมนูอาหารที่จะเหมาะกับคนทุกวัยและรสนิยมในชุมชนบอกว่าอยากให้เมนูนี้เป็นเหมือนเส้นทางนำพาความทรงจำและความสุขกลับมาในทุกคำที่กินฉันฟังเขาพูดด้วยความตื่นเต้นและซาบซึ้งใจ แม่ครับผมอยากให้ทุกคนรู้สึกเหมือนอยู่บ้านจริงๆไม่ใช่แค่ที่กินข้าวแต่เป็นที่ที่คนจะได้แบ่งปันเรื่องราวชีวิตได้ฟังเสียงหัวเราะและความเศร้าได้รู้จักกันมากขึ้นธันวาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แสงไฟจากโคมไฟระย้าคล้อยต่ำลงมาทำให้ใบหน้าของเขาดูอบอุ่นและเปี่ยมด้วยความหวังฉันนั่งฟังอย่างตั้งใจพลางคิดถึงเวลาที่ฉันเองเคยรู้สึกโดดเดี่ยวในเมืองใหญ่ที่กรุงเทพเมื่อหลายปีก่อน แม่จะช่วยทุกอย่างที่ทำได้ค่ะธันวาฉันพูดด้วยความมั่นใจถ้าจะให้แม่ดูแลเรื่องสถานที่และการจัดการคุณช่วยดูเรื่องเมนูอาหารและการต้อนรับแขก เขายิ้มกว้างและพยักหน้ารับอย่างรวดเร็วขอบคุณมากครับแม่ผมคิดว่าเราจะเริ่มจากการชวนเพื่อนบ้านรอบๆมาสัก10 คนก่อนแล้วค่อยขยายไปทีละนิด ฉันนึกถึงบ้านเรือนเล็กๆที่อยู่รายล้อมรอบหมู่บ้านที่เงียบสงบนี้และความจริงที่ว่าคนส่วนใหญ่ที่นั่นยังไม่เคยมีโอกาสพูดคุยหรือรู้จักกันดีนัก ธันวาเราจะต้องทำให้ที่นี่เป็นที่ที่ไม่มีใครรู้สึกเหงาเลยฉันพูดด้วยเสียงอ่อนโยน ระหว่างการวางแผนเราพูดคุยถึงอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายที่ต้องเตรียมการจัดการเวลาและความกังวลในใจของคนในชุมชนที่อาจจะไม่พร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ แต่ธันวากลับพูดอย่างมั่นใจผมเชื่อว่าเมื่อเราทำด้วยใจจริงไม่มีอะไรที่เราจะผ่านไปไม่ได้ ฉันเห็นแววตาของเขาที่เปล่งประกายไปด้วยความมุ่งมั่นและแรงบันดาลใจมันเป็นภาพที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าทุกอย่างจะต้องดีขึ้นจริงๆในขณะที่เรากำลังตัดสินใจเลือกวันที่จะจัดงานเปิดตัวครั้งแรกเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างและเสียงแมลงกลางคืนดังเป็นจังหวะทำให้ฉันรู้สึกถึงความสงบที่แฝงไปด้วยความตื่นเต้น แม่ผมอยากให้ทุกคนรู้จักคำว่าบ้านในความหมายที่แท้จริงธันวากระซิบเบาๆฉันมองเขาแล้วรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่มีอะไรมาแทนที่ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วความฝันที่สวยงามนี้จะกลายเป็นจริงหรือไม่และจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของความหวังที่เรายังไม่รู้ คืนนี้ฉันไม่ได้แค่คิดถึงแผนการแต่ยังคิดถึงคำถามที่ยังไม่มีคำตอบรออยู่ข้างหน้า ค่ำคืนนั้นธันวาและฉันเริ่มลงมือจัดเตรียมสถานที่สำหรับบันไดหลิวที่เราตั้งใจจะเป็นมากกว่าร้านอาหารเล็กๆแต่เป็นพื้นที่ของความอบอุ่นและการเชื่อมโยงใจของชุมชน เราหยิบจับสิ่งของต่างๆที่มีอยู่ในบ้านเก่าใต้ถุนสูงของฉันมาใช้ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะไม้เก่าๆที่เคยวางอยู่ในห้องรับแขกโคมไฟโบราณที่ฉันเก็บรักษามานานและผ้าปูโต๊ะลายดอกไม้ที่ยายเคยเย็บด้วยมือของเธอเอง ธันวาช่วยจัดวางทุกอย่างอย่างตั้งใจพร้อมกับพูดคุยถึงบรรยากาศที่ต้องการสร้างขึ้นแม่ครับผมอยากให้เวลาคนมานั่งที่นี่พวกเขารู้สึกเหมือนได้กลับบ้านจริงๆฉันมองเขาในชุดเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวกางเกงยีนเข้ารูปรองเท้าแตะหนังเรียบง่ายแต่ดูสง่างามในขณะที่ฉันเองใส่ชุดเดรสผ้าฝ้ายสีฟ้าอ่อนประดับสร้อยคอทองคำเส้นเล็กที่แม่ให้มาในวันเกิดปีที่แล้ว เสียงหัวเราะเบาๆของเราทำให้บรรยากาศเงียบสงบในบ้านหลังนี้ดูอบอุ่นขึ้นเป็นพิเศษ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนเกือบเที่ยงคืนเรานั่งพักเหนื่อยอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องร่างกายเหนื่อยล้าแต่จิตใจเต็มไปด้วยความหวัง ธันวาหยิบกระดาษโน้ตออกมาและเริ่มเขียนรายการสิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับงานเปิดตัวแม่ครับเราจะต้องหาขนมปังสูตรพิเศษมีใครที่รู้จักและทำขนมปังอร่อยๆในหมู่บ้านไหม ฉันนึกถึงนางสาวสมจิตเพื่อนบ้านที่ทำขนมปังด้วยมือของเธอเองเสมอสมจิตน่าจะช่วยได้นะเธอเคยให้ฉันลองชิมตอนนั้นอร่อยมากเลย ธันวายิ้มรับดีครับผมจะไปคุยกับเธอพรุ่งนี้ แต่ขณะที่เรากำลังวางแผนกันอย่างละเอียดเสียงโทรศัพท์มือถือของฉันดังขึ้นเสียงเรียกจากเบอร์ที่ฉันไม่คุ้นเคยทำให้หัวใจฉันเต้นแรง ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดรับเสียงสวัสดีค่ะน้ำฝนเองค่ะ เสียงผู้ชายปลายสายพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดคุณน้ำฝนใช่ไหมครับผมชื่อกรจากสำนักงานเทศบาลเรามีเรื่องที่อยากจะพูดคุยกับคุณเกี่ยวกับสถานที่ที่คุณตั้งใจจะใช้จัดงานบันไดหลิว ใจฉันเริ่มเต้นแรงขึ้นอย่างไม่คาดคิดเรื่องอะไรคะ กรพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่จริงจังมีเรื่องเกี่ยวกับใบอนุญาตและกฎระเบียบบางอย่างที่อาจจะต้องได้รับการตรวจสอบก่อนการจัดกิจกรรมใดๆในพื้นที่นั้น ฉันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนชั่วขณะโอ้ค่ะแล้วฉันต้องทำอย่างไรบ้าง เขาชี้แจงว่าต้องมีการตรวจสอบเอกสารและอาจต้องมีการปรับปรุงบางส่วนของสถานที่ให้เป็นไปตามข้อกำหนด ฉันวางสายโทรศัพท์ด้วยหัวใจที่หนักอึ้งทั้งความหวังและความกังวลแทรกซ้อนกันไป ธันวามองฉันด้วยสายตาที่สงสัยแม่เป็นอะไรหรือเปล่า ฉันพยายามยิ้มแค่เรื่องนิดหน่อยค่ะแม่คิดว่าเราต้องเตรียมตัวมากขึ้นหน่อย แต่ลึกๆในใจฉันรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดและอุปสรรคที่กำลังจะมาถึงจะทดสอบความเข้มแข็งของเรามากกว่าที่เคย ค่ำคืนนี้จบลงพร้อมกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบและความสงสัยที่ยังคงก่อตัวในใจฉันอย่างช้าๆฉันนั่งอยู่ในห้องครัวหลังจากที่วางสายโทรศัพท์ไปแล้วหัวใจยังคงเต้นแรงไม่หยุดความรู้สึกผสมปนระหว่างความหวังและความกังวลทำให้ฉันไม่อาจนิ่งเฉยได้ธันวานั่งอยู่ข้างๆฉันมองตาฉันด้วยความห่วงใย แม่ครับผมรู้ว่ามันอาจจะดูยากแต่นี่คือสิ่งที่เราต้องเผชิญถ้าอยากทำให้บันไดหลิวเป็นจริงเขาพูดเสียงนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ฉันพยักหน้าแต่ในใจกลับสงสัยว่าเราจะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้อย่างไรใบอนุญาตที่ต้องขอความยุ่งยากทางกฎหมายและความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้นมันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังเดินบนทางที่ไม่แน่นอน แม่เคยคิดว่าแค่ความรักและความตั้งใจก็เพียงพอ แต่ตอนนี้ฉันเริ่มรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยฉันพูดออกมาอย่างเปิดเผย ธันวายิ้มให้ฉันแม่ครับความรักและความตั้งใจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่มันก็ต้องมีความอดทนและการวางแผนที่ดีด้วย ฉันนึกถึงคำพูดของเขาและรู้สึกว่าเขาเป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุดในเวลานี้ ถ้าเราไม่พยายามเราจะไม่มีวันรู้ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างธันวาพูดต่อแม่จำได้ไหมตอนที่ผมเอาเค้กมะนาวไปงานกุศลครั้งนั้นไม่มีใครคิดว่าจะมีคนมาร่วมงานมากขนาดนั้นแต่ทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้เพราะเรากล้าลอง ฉันยิ้มอ่อนๆใช่ค่ะตอนนั้นฉันก็คิดเหมือนกันว่าเราทำได้และเราก็ทำได้จริงๆความคิดของฉันเริ่มเปลี่ยนไปจากความหวาดกลัวกลายเป็นความกล้าที่จะเผชิญหน้าฉันรู้ว่าอุปสรรคเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอแต่ถ้าเรายืนหยัดด้วยกันเราจะผ่านมันไปได้ แม่คิดว่าเราควรจะเริ่มรวบรวมเอกสารและติดต่อกับเจ้าหน้าที่ให้เร็วที่สุดฉันพูดด้วยความตั้งใจ ธันวาพยักหน้าครับแม่ผมจะช่วยเต็มที่ เสียงลมหายใจของเราสองคนในห้องครัวเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความหวังและความมุ่งมั่น แต่ในขณะที่เรากำลังวางแผนและเตรียมตัวทุกอย่างก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเพราะบางครั้งอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่กฎหมายหรือใบอนุญาตแต่มาจากสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน และฉันก็เริ่มรู้สึกถึงเงามืดบางอย่างที่แอบแฝงอยู่ในความฝันของเรา ค่ำคืนผ่านไปอย่างเงียบงันแต่ความรู้สึกในใจฉันกลับปั่นป่วนอย่างไม่หยุดหย่อนหลังจากที่ธันวาและฉันตัดสินใจจะเริ่มต้นขั้นตอนขอใบอนุญาตเราได้พบกับเรื่องที่ไม่คาดคิดซ่อนอยู่เบื้องหลังความฝันที่กำลังจะเกิดขึ้น วันรุ่งขึ้นธันวาไปพบกับนางสาวสมจิตเพื่อนบ้านที่ทำขนมปังแสนอร่อยเพื่อชวนเธอมาร่วมโครงการบันไดหลิวแต่เมื่อเขากลับมาเขามีสีหน้าเคร่งขรึมที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน แม่สมจิตบอกว่าเธอไม่แน่ใจว่าจะเข้าร่วมได้เพราะมีปัญหากับเจ้าของที่ดินแถวนี้ธันวาพูดด้วยน้ำเสียงหนักใจ ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนช้าลงปัญหาอะไรเหรอ ธันวาเล่าให้ฟังว่าเจ้าของที่ดินคนหนึ่งในชุมชนไม่เห็นด้วยกับกิจกรรมที่เราจะจัดขึ้นเพราะกลัวว่าจะทำให้เสียงดังและสร้างความวุ่นวายให้กับบ้านเรือนใกล้เคียง เขาบอกว่ากิจกรรมแบบนี้ไม่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและอาจทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งในชุมชนธันวากล่าว ฉันรู้สึกเหมือนถูกแทงกลางใจความฝันที่ฉันและลูกชายตั้งใจทำกลับถูกตั้งคำถามและปฏิเสธจากคนที่ควรจะเป็นเพื่อนบ้านกัน แม่เราจะทำยังไงดีธันวาถามด้วยความกังวล ฉันนิ่งคิดสักครู่ก่อนจะตอบอย่างมั่นใจเราต้องหาทางพูดคุยกับเขาให้เขาเข้าใจว่าความตั้งใจของเราไม่ได้จะสร้างความเดือดร้อนเราอยากสร้างพื้นที่ที่ทุกคนสามารถมาร่วมกันได้อย่างสงบ แต่ใจฉันก็รู้ดีว่ามันจะไม่ง่ายเลยที่จะเปลี่ยนใจคนที่มีความคิดฝังลึก วันต่อมาฉันตัดสินใจไปพบเจ้าของที่ดินคนนั้นด้วยตัวเองเขาเป็นชายสูงวัยใบหน้าคมเข้มและสายตาที่ดูแข็งกร้าว คุณน้ำฝนใช่ไหมผมได้ยินเรื่องที่คุณจะจัดงานที่นี่เขาพูดเสียงหนัก ฉันพยายามพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพที่สุดข้าผมอยากให้คุณเข้าใจว่าเราตั้งใจดีและอยากให้ทุกคนในชุมชนได้มีที่พบปะกัน เขาสบสายตาฉันนิ่งก่อนจะพูดอย่างเย็นชาผมไม่อยากให้เสียงดังรบกวนผมและครอบครัว ผมหวังว่าคุณจะเคารพสิ่งนั้น ความรู้สึกผิดหวังถาโถมเข้ามาอย่างรวดเร็วฉันรู้สึกว่าความฝันของเรากำลังถูกขัดขวางด้วยความไม่เข้าใจและความกลัว เมื่อกลับถึงบ้านฉันเล่าเรื่องทั้งหมดให้ธันวาฟังเขากอดฉันแน่นแม่ครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะผ่านมันไปด้วยกัน แต่ความจริงคือสิ่งที่เรากำลังเผชิญไม่ใช่แค่การต่อต้านจากคนในชุมชนเท่านั้นมันคือบททดสอบที่ลึกซึ้งกว่านั้น และฉันก็เริ่มสงสัยว่าบางทีความฝันที่เรากำลังจะสร้างอาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใต้ที่เรายังไม่รู้ หลังจากวันที่ฉันไปพบกับเจ้าของที่ดินคนนั้นบรรยากาศในหมู่บ้านเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดธันวาและฉันรู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องและเสียงกระซิบกระซาบในหมู่บ้านที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งฉันได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่ฉันไว้ใจเธอเล่าเบาๆว่ามีข่าวลือเกี่ยวกับโครงการบันไดหลิวของเราหลายคนในชุมชนเริ่มสงสัยและไม่มั่นใจในความตั้งใจของเราบางคนถึงกับพูดว่าเราอาจจะพยายามเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมที่พวกเขาคุ้นเคย น้ำฝนบางคนกลัวการเปลี่ยนแปลงค่ะพวกเขากลัวว่าที่นี่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเสียงของเพื่อนบ้านฟังดูเป็นห่วง ฉันรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายบางๆที่อาจขาดได้ทุกเมื่อแต่ก็ไม่อยากยอมแพ้ ธันวาเองก็รู้สึกถึงแรงกดดันนี้เหมือนกันเขาเริ่มมีท่าทีเงียบขรึมลงไม่ค่อยพูดคุยเหมือนก่อน คืนหนึ่งขณะที่เรานั่งอยู่ด้วยกันในห้องครัวฉันถามเขาเบาๆธันวามีอะไรที่อยากบอกแม่ไหม เขาเงียบไปสักพักก่อนจะถอนหายใจแม่ครับผมรู้สึกว่าเราอาจจะทำให้บางคนไม่พอใจมากกว่าที่คิด ฉันจับมือเขาแน่นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะ แต่ก่อนที่เราจะได้พูดคุยกันต่อมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างหนักธันวาลุกขึ้นไปเปิดประตูและพบกับชายคนหนึ่งที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความจริงจังและความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในดวงตา สวัสดีครับผมชื่อภูวดลผมมาที่นี่เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับโครงการของคุณชายคนนั้นพูดอย่างสุภาพแต่หนักแน่น ฉันรู้สึกแปลกใจแต่ก็เปิดประตูต้อนรับเขาเข้าไป ภูวดลนั่งลงและเริ่มเล่าเรื่องราวบางอย่างที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเขาบอกว่ามีประวัติเรื่องราวเก่าแก่ของพื้นที่นี้ที่เกี่ยวพันกับความเชื่อและความลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้มานานหลายชั่วอายุคน พื้นที่นี้ไม่ใช่แค่บ้านหรือที่ดินธรรมดามันมีความหมายลึกซึ้งและมีพลังบางอย่างที่คนรุ่นเก่าเชื่อกันว่าไม่ควรเปลี่ยนแปลงภูวดลพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเคารพและความหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน ฉันและธันวาฟังด้วยความตื่นตระหนกและสงสัยไม่เคยคิดมาก่อนว่าความฝันของเราจะเกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับเช่นนี้ ภูวดลย้ำว่าหากเรายังเดินหน้าต่อไปโดยไม่เคารพประวัติศาสตร์และความเชื่อของคนในชุมชนอาจจะเกิดผลกระทบร้ายแรงที่ไม่คาดคิด ความรู้สึกหนักอึ้งและความหวาดกลัวเข้ามาครอบงำใจฉันในคืนนั้น ธันวากุมมือฉันแน่นแม่ครับเราจะหาทางออกด้วยกันเราจะไม่ยอมปล่อยให้ความกลัวมาขวางทางฝันของเรา แต่ในใจลึกๆฉันรู้ว่าความจริงที่ถูกเปิดเผยนี้จะทำให้เส้นทางของเราซับซ้อนและท้าทายมากยิ่งขึ้นไปอีก ในคืนที่ความลับของพื้นที่ถูกเปิดเผยโดยชายที่ชื่อภูวดลความรู้สึกในใจฉันเปลี่ยนไปจากความหวังกลายเป็นความหนักอึ้งที่ไม่อาจสลัดทิ้งได้ง่ายๆบันไดหลิวที่ฉันและธันวาตั้งใจจะสร้างกลายเป็นมากกว่าความฝันธรรมดามันกลายเป็นเรื่องของความเชื่อโบราณและพลังที่ลึกลับซ่อนอยู่ในดินแดนนี้ ฉันนั่งนิ่งอยู่ริมหน้าต่างมองออกไปยังถนนที่เงียบสงัดเสียงลมพัดผ่านต้นหลิวที่ปลายบันไดเสียงนั้นเหมือนกระซิบเตือนให้ฉันระวัง ธันวานั่งข้างๆฉันใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปจากเด็กหนุ่มที่ฉันรู้จักกลายเป็นชายผู้มีความรับผิดชอบและความหนักแน่นที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน แม่ครับเขาพูดเสียงสั่นผมรู้สึกเหมือนเรากำลังเล่นกับไฟเรากำลังจะเปิดประตูสู่สิ่งที่เราไม่อาจควบคุมได้ ฉันพยายามกลั้นน้ำตาไว้แต่เราจะทำอย่างไรล่ะเราไม่สามารถถอยกลับไปได้แล้ว เสียงนาฬิกาในห้องครัวดังเป็นจังหวะที่หนักแน่นเหมือนเตือนสติทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนเป็นการบอกว่าความเปลี่ยนแปลงกำลังใกล้เข้ามา ฉันนึกถึงคำพูดของยายในจดหมายความรักคือการดูแลสวนดอกไม้บางครั้งต้องตัดแต่งบางครั้งต้องอดทน ความจริงที่ว่าความฝันของเราจะต้องเผชิญกับสิ่งลี้ลับยิ่งใหญ่ทำให้ฉันรู้สึกหนักอึ้งแต่ก็ยิ่งทำให้ฉันรู้สึกว่าเราต้องเข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิม เราไม่ใช่แค่แม่ลูกที่อยากสร้างความสุขให้คนอื่นเราคือผู้ที่กำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกินกว่าเราเคยคิดฉันพูดอย่างหนักแน่น ธันวามองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นแม่ครับเราจะผ่านมันไปด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ในใจลึกๆฉันรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะพาเราสู่อีกบทหนึ่งที่เต็มไปด้วยความลึกซึ้งและความท้าทายที่ไม่เคยมีมาก่อน เสียงลมพัดผ่านต้นหลิวที่บันไดหน้าบ้านยังคงกระซิบเรียกหาเราเหมือนมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่กำลังรอคอยให้เราค้นพบ และฉันก็รู้ว่าเรื่องราวของเราเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น คืนสุดท้ายก่อนงานเปิดตัวบันไดหลิวฉันยืนอยู่ที่หน้าบ้านมองไปยังบันไดปูนเก่าที่ยายเคยนั่งทอดอารมณ์ในยามบ่ายแสงจันทร์สาดส่องทำให้ทุกอย่างรอบตัวดูเงียบสงบแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความกังวล ฉันสวมชุดผ้าฝ้ายสีครีมที่มีลวดลายดอกไม้เล็กๆประดับด้วยสร้อยข้อมือเงินเส้นบางที่เป็นของแม่ธันวาเดินเข้ามาใกล้ในเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนกางเกงผ้าลินินสีเทาเข้มรองเท้าหนังสีดำที่เขาเพิ่งซื้อเพื่อโอกาสนี้ แม่ครับคืนนี้อาจจะไม่ใช่แค่การเริ่มต้นแต่เป็นการเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆธันวาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง ฉันจับมือเขาแน่นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะเดินไปด้วยกันเสมอ เสียงหัวเราะจากเพื่อนบ้านและเสียงเพลงเบาๆเริ่มดังขึ้นจากด้านในบ้านเสียงของความสุขและความอบอุ่นที่เราร่วมกันสร้าง แต่ในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะพร้อมเพรียงความรู้สึกบางอย่างในใจฉันไม่อาจนิ่งสงบได้ ฉันหันไปมองบันไดหลิวอีกครั้งและเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ปลายบันไดหญิงสาวในชุดขาวผ้าบางที่ปลิวไหวตามลมใบหน้าของเธอดูคล้ายกับใครบางคนที่ฉันเคยรู้จักแต่กลับเลือนรางในความมืด ธันวาหันมามองฉันด้วยความสงสัยแม่คุณเห็นอะไรหรือเปล่า ฉันสั่นหัวพยายามกลั้นลมหายใจไม่คาดฉันคงคิดไปเอง แต่ความจริงคือภาพนั้นยังคงติดอยู่ในใจฉันราวกับเป็นคำเตือนหรือสัญญาณบางอย่าง คืนนี้เรากำลังจะก้าวเข้าสู่บทใหม่ของชีวิตที่ซึ่งความรักความหวังและความลับที่ซ่อนเร้นจะปะทะกันอย่างรุนแรง และฉันก็ยังไม่รู้ว่าบันไดหลิวจะนำพาเราสู่ความสุขหรือความท้าทายที่เกินกว่าที่เราจะคาดคิดได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันมั่นใจคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นธันวาและฉันจะเผชิญหน้ามันไปด้วยกัน และเรื่องราวของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ยังมีอะไรบางอย่างที่รอให้เราค้นพบในคืนต่อๆไป